ปัจจุบัน programming เป็นทักษะที่เป็นที่ต้องการอันดับต้นๆสำหรับคนทำงานในยุคนี้เลยนะครับ ซึ่งจะรวมไปถึงทักษะการใช้ตรรกะ ทักษะการคิดวิเคราะห์ และแก้ไขปัญหาต่างๆ การเขียนโปรแกรมจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกคนจะต้องเริ่มเรียนรู้ เพื่อให้คุณเนี่ยพร้อมที่จะแข่งขันในยุคดิจิทัลนี้ครับ สวัสดีครับ ผมก้องผู้สอนคลาส Intro to Programming with Python นะครับ ปัจจุบันเป็น Product Manager ที่ทำงานใกล้ชิดกับทีม Developer เรียกได้ว่าทำงานแบบไหล่ชนกันนั่นเองครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าคลาสนี้จะช่วยให้ทุกท่านเนี่ยเริ่มต้นเขียนโปรแกรมได้อย่างดีได้ยังไงนะครับ การเริ่มเขียนโปรแกรมนะครับเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาและคลาสนี้นะครับจะเป็นคลาสที่รวบรวมทุกสิ่งที่สำคัญนะครับกับการเขียนโปรแกรมได้ออกแบบมาเฉพาะสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับเพื่อให้ได้เนื้อหาที่ครบถ้วนเข้าใจง่ายนะครับในเวลาอันสั้น และแน่นอนครับเราเลือกภาษาที่ง่ายที่สุดต่อความเข้าใจนะครับนั่นก็คือภาษา Python เพราะว่าสะดวกต่อการเรียนรู้ทั้งนี้นะครับเรายังมีทีมงานผู้เชี่ยวชาญเนี่ยที่คอยตอบคำถามและข้อสงสัยต่างๆได้ทันที การเขียนโปรแกรมจะต้องได้ลงมือทำจริง ในคอร์สนี้นะครับทุกคนจะได้เรียนรู้การเขียนภาษา Python ผ่านการทำ3โปรเจกต์จริงนะครับได้ลงมือทำจริงแน่นอน เห็นภาพสนุกและไม่น่าเบื่อนะครับนอกจากนี้นะครับทุกคนจะได้รับใบ cert หลังจากเรียนจบแบบครบ 100% อีกด้วยนะครับ มา upskill ให้พร้อมแข่งขันในยุคดิจิทัล และพบกันที่ Skooldio Studio ของคนอยาก upskill แล้วพบกันครับ